ยามเช้าในหมู่บ้าน เงียบสงบ ดา หญิงสาววัย ยี่สิบเก้า ปี ผิวคล้ำแดด ผมดำยาว มัดไว้ต่ำ กำลังนั่งหุงข้าวอยู่หน้าเตาถ่าน เสื้อผ้าเก่าๆ กับผ้าถุงสีซีดที่ใส่ทุกวันยังอยู่บนตัวเธอ แม่ชราวัยกว่า เจ็ดสิบห้า ปี ผิวเหี่ยวย่น ผมหงอกขาวทั้งหัว นั่งอยู่บนเรือนไม้ ยิ้มอ่อนๆ มองลูกสาวเงียบๆ เพราะความยากจน ดาตัดสินใจไปหางานในเมือง ดานั่งพับผ้า เก็บเสื้อผ้าใส่ย่ามใบเล็ก เธอนั่งคุกเข่าต่อหน้าแม่ พร้อมกับจับมือเหี่ยวย่นขึ้นมากอดแนบแก้ม แม่ไม่ได้พูดอะไรมาก มีเพียงน้ำตาที่เอ่อล้น และคำเดียว อย่าไปนานนะลูก เพราะความยากจน ดาตัดสินใจไปหางานในเมือง ดาออกจากหมู่บ้าน รถกระบะเก่าขับลุยฝุ่นบนถนนดิน ดานั่งอยู่ด้านหลังรถ หันกลับมามองแม่ที่ยังยืนอยู่ข้างรั้วไม้ไผ่ แม่โบกมือตามหลัง มือสั่น น้ำตาคลอ ด้านหลังเป็นท้องนาเขียวชอุ่ม กับหมาเฝ้าบ้านนอนอยู่เงียบๆ มาถึงเมืองกรุง ดาเดินลงจากรถเมล์กลางกรุงเทพ ใบหน้าตื่นตาแต่แฝงด้วยความกังวล เธอยังใส่เสื้อผ้าเก่าๆตัวเดิม เดินฝ่าฝูงชนที่แต่งตัวทันสมัย เสียงแตรรถและแสงไฟวิบวับรายล้อม เธอกอดย่ามแน่น ราวกับเกาะความกล้าสุดท้าย ดาได้งานทำที่โรงงานเย็บผ้า ดานั่งคร่าเครื่องจักร เย็บผ้าอย่างขยันขันแข็ง คนรอบข้างใส่ยูนิฟอร์ม แต่ดายังใส่เสื้อเชิ้ตบ้านนาแบบเดิม ใบหน้าเต็มไปด้วยเหงื่อ ดวงตาอ่อนล้า แต่ยังสู้ ค่ำคืนเดียวดาย ห้องเช่าเล็กๆ มีพัดลมหมุนเอื่อยๆ ดานั่งกินข้าวกับไข่ต้มคนเดียวบนพื้นห้อง ข้างฝามีภาพถ่ายแม่ติดอยู่ เธอจ้องภาพนั้นเงียบๆ กัดข้าวทีละคำ ก่อนน้ำตาจะไหลเงียบๆ โดยไม่มีเสียงสะอื้น แม่ที่รอ ในบ้านไม้หลังเดิม แม่ชรายังนั่งอยู่ใต้ต้นมะขาม ในมือคือจดหมายจากดาที่อ่านซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอมองออกไปทางท้องนาไกลสุดตา ลมพัดผมหงอกพลิ้วเบา เหมือนกำลังรอใครบางคนกลับมา เย็นวันหนึ่ง ท้องฟ้าเปล่งแสงทอง ดาเดินเท้าเข้าหมู่บ้าน ในมือถือของฝากมาด้วย เธอวางลงแล้ววิ่งเข้าไปสวมกอดแม่แน่น น้ำตาไหลทั้งสองคนหลั่งไหลออกมาที่ไม่ได้เจอหน้ากันมาหลายปี